สองสามไป ว้าหนึ่ง
ห้าไม่มี
สองจั่วอีก
ไม่มี
จั่วอีกสามแล้ว
มี
อ่าโอเคใครหมดก่อนแพ้
Ongtong three times.
วันนี้พบกับพาคุณอีกแล้วนะครับ
อ่าวันนี้จะมาทำอะไรครับ
เล่นโดมิโน
อ่าเล่น DOMINO โชว์ใช่ไหมอ่ะยังไงเนี่ยดูซิลองลองซิเป็นยังไง
จริงๆก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
อ่าเล่นไม่กินเหมือนกันอ่ะลองดูซิเคยเล่นนานแล้วตอนเด็กๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพี่ตองเล่นเป็นไหม
เล่นสมัยเด็กเล่นบ่อย
อ่าลองดูซิ อ่า
ไปแล้ว
ต้องคว่ำก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช้ความก่อน
อ่าต้องคว่ำก่อนอ่ะต้องคว่ำก่อนอ่ะคว่ำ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 เดี๋ยวเราช่วยกันคว่ำ
ว้าวหลายหลายอันเลยที่เขาบางทีเขาก็ปิดให้อะบางทีอะแล้วเขาก็ปิดให้นะคะทุกคน
ไหน
มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเขาก็จะปิดให้
อ๋อ อ่าอ่าโอเคอ่าลองดู
เราก็ไม่ต้องปิด
แล้วจะเล่นยังไงใครรู้บ้างกติกาทำไง
รู้
กติกาทำยังไงลูก
คนดูแค่มันจะมีมันจะมีเปิดมามันจะมีคนเปิดมาอันนึงใช่ไหมเอาเอาคนละห้าตัว
อ่า คนละห้าตัวเนาะแล้วก็
ใครหมดก่อนคนนั้นแพ้
นะใครหมดก่อนคนนั้นชนะ
เออใช่ใครหมดก่อนคนนั้นชนะ
เข้าใจไหมพวกคุณ
ฮะ
ลองดูก็หยิบห้าอันแล้วก็เปิดมาอันหนึ่งคนละห้าอันนะหยิบคนละห้าอันหยิบคนละห้าอันอ่ะ
อ๋อ
เอาอ่ะ อ่าโอเคพอคุณเป็นน้องคุณเริ่มก่อนมีไหม
วางไกลๆหน่อยเดี๋ยวมันก็ต้องต่อ
ต่อทางไหนก็ได้นะอ่าโอเคโอ้คุณมี double เยอะเลยอ่ะอ่าถือไว้ถือไว้ไหนดูที่คุณมีอะไรบ้าง โอ้
เฮ้ย double สาม
ยายยายยายเขาดูยายเขาดูสิเออโอเค
แล้ว double สามมาโหดอ่ะ
อ่าแอบดูเขาอ่ะพี่ตองอ่ะอ่าพอคุณอ่าเริ่มพี่ตองเริ่มต่างกับหนึ่ง
สามกับหนึ่งไม่มีสักอัน
มี double สามมาก่อนสินี่ไงโอ้โห
เออ double สามนี้
ไม่ต้องดูพี่ตองอ่ะ
ก็เอาสามมาสิ
อ่าสามคู่ลงมาก่อนนี่มาต่อทางนี้
เออแล้วก็มาต่อตรงกับสามสามกับสาม
อ่าต่อทางนี้แล้วก็มีสามอีกไหมถ้ามีสามอีกก็ต่อได้อีกเพราะเรามี double
สาม
อ่าต่ออีกต่อ
เข้าใจวิธีเล่นแล้ว
โอเคอ้าว เอามา
มันก็ต้องเป็นห้าอีกห้ามีไหมเนี่ย
โอเค อ้าวตาตาใคร ตาเฮียตอง
เฮ้ยมีห้าอยู่เกือบไปแล้ว
อ้าวมาห้าปุ๊บเอาตามาคุณ
ตัวนี้มีเปล่าไม่มี
คุณมีไหม ฮะ
ไม่มีก็เปลี่ยนทางดิ
ไม่มีจัวไม่มีจัวหนึ่งมีไหมหนึ่ง
หนึ่ง
ดูสิ
ไม่มี
ไม่มีจัว
อืมจัวครับจัว
จัวจัวขึ้นมาหนึ่งตัว
จัวจัวจัว
อ่า
เออมัน
ใช่ไหม
ชี้
ได้ยัง
ได้แล้ว
อ่าแล้วลงเลยตองเอาแล้ว
โอ้เขียวนี้ เขียวนี้เซิร์ฟเลยพวกคุณเขียวนี้เซิร์ฟเซิร์ฟบ้าตัวนี้
พี่ตองมีไหม อ่าตาประคุณ
เอาดิเอาดิ
คุณมีไหม คุณมีสีเหลืองใช่ไหมเลขแปดกับเลขแปดเห็นไหม
อืม เอา โดนแล้วไม่มี
มีไหม มีไหมไม่มีจัว อ่าเจอยังพระคุณ
เจอแล้ว
อ่าเจอแล้วโอ้โห พระคุณเต็มเลย ไหน
ไหน
โอ้คุณมีเต็มมือเลย
หนึ่ง เต็มมือ
มีกี่ตัวแล้วคุณมีกี่ตัวแล้ว
หนึ่งหนึ่งสอง ควรคุณต้องเลี้ยวด้วยนะควรไม่งั้นไม่ได้ต้องเลี้ยวด้วย
อ่ามีไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
จากแนวเลี้ยวเปล่า
เก้าตัวเอา
ต้องมีสองดูดิต่างกันมากอะดู
อ้าวสองสองพี่ต้องมีสองเอาปะคุณ
เรื่องเรื่องกลัวสิเอาคน
คุณลงคุณลง
คุณคุณเฉียงนะคุณเฉียงนะไม่ได้นะ
คุณลงอ่ะคุณลงอ่ะคุณลงเดี๋ยวคุณลงอ่ะ
เออ
มีสี่ไหมสี่ double สี่มาอ่ะ double สี่
double สี่
มา โอเคอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็มีสี่มาอีกไหมมีสี่มาต่อได้อีก
คุณมีสี่ไหมมี
อ่ามาโอ้เอาแล้ว
เฮ้ยเขียวไม่มีนะขอจั่วไอ้นี้ก็ไม่มี
เขียวกับแดงมีไหมไอ้เขียวกับอะไรแปดกับเก้ามีไหม
เป็นเฮ้ยต้องไอ้เก้าต้องมีคุณมีเอาคุณยัง
มีลง ตาพี่ตองก่อนสิลูกอ่าเอาไปตามประคุณ
เออ
สองกับไอ้นี่มีไหมสองก็ได้หรือเขียวก็ได้ลงอันไหนก็ได้
สองมีคุณสองมี
แล้วแต่แล้วแต่มีสอง double ไหมหรือว่าอ่ะ มีอีกไหม double ลงขวางวันนี้ลูก มีอีกไหมมีอีกไหมสองมีอีกไหม
สี่ไหม อืม
ไม่มีหมดแล้วตาพี่ตอง
ไม่ได้เขียว ฮะ ฮะอันสุดท้ายอยู่ในมือตรงแล้ว
อ่า the last one พี่ตองตอนสุดท้ายแล้วเอาแล้วอะไรไหนดูสิดูสิทำไง
คู่
โอ้โหยากอ่ะ พี่ตอง
สาม
คุณคุณมีไหมสามกับ
คุณไม่ไม่
สามกับเก้าอะไรก็ได้
คุณไม่ใช่แม่พ่อคุณไม่คุณไม่ double
ก็ double ไปแล้วไงเมื่อกี้สามไปแล้วเอาสาม พี่ตองมีไหม
หกไม่มี ที่เหลือจะต้องมีห้า
<laughs> จั่วแล้วโอเคหนึ่ง
ห้าไม่มี
สองจั่วอีก
ไม่มี
จั่วอีกสามแล้ว <laughs> อ่าโอเค
มี
double ลงได้อีกนะ double ลงได้มีไหมโอเคเอามาคุณมีไหม
เอาดิ เอาสิผม
หกก็ได้หรือว่าไหนดูสิโอ้โหเป็นไง
ฮะอันนี้เยอะมากเลยดู
โอ้ถ้ามีคนใครลงอันนี้มาก็ชนะเลยไงเรา
ถ้าใครลงอันนี้ชนะเลยอ่ะ
เออคุณนะคุณนะ
เอาดิเอา
เออผมนี่มีหก
นี่ไงหกนี่ไง
หกมีเปล่า
double หกไปก่อน double หกไปก่อนอ่าขวางขวางไปนี่
เออ double หกแล้วก็มีหกอีกไหม
มีหกอีกไหม
มีหกอีกไหมถ้ามีหกก็เอา
อ่าตาเฮียตอง
หนึ่งต้องไม่มี
ไม่มีทำไง
เงี้ย
จัว
มีแล้ว
ตัวอะไรมีสามอัน
อย่าเพิ่งยังจัวไม่ได้
มีแล้ว
อ่าตาประคุณใครหมดก่อนชนะประคุณต้องทำให้เราหมดสิ
สี่กับหนึ่งไม่มี
ไม่มีจัวจ้า
เจือสี่มีไหม
มีไหม ไม่มีจัวอีก
พอมี
บอกมีไม่ใช่จัวอีก
วันนี้
จัวอีก อ่าโอเคโอ้โห อ่ะสอง
ผมก็รับคำท้ามีอีกนะ มีอีกนะ
<laughs> หมดยังโอ้พี่ต้องหลอกน้องอ่ะเอาสองก็ให้น้องเอาสองให้น้องอ่ะ
ไอ
เกมแล้วป่ะคุณ
ทำไมได้ล่ะ
พี่ตองหมดแล้ว
ต้องสุ่มให้
พี่ตองหมดแล้วพี่ตองชนะ
Domino ก็จะเล่นได้อีกแบบหนึ่งนะครับเรียงกันไปเรื่อยๆแล้วก็ดันลงมาบรึบเลย
อ่า อ่านี่แหละเขาเรียกว่า DOMINO โอเคไหม
ใช่
อ่าลองดูนะเดี๋ยวพี่ตองจะเลี้ยงให้ดู
เป็นไงเป็นยังไงไปดูกันเลย
Ain't nobody body stopping.
ตื่นเต้นไหม อ่า
เย้
นะ สองสามไป ว้าโอ้ ว้าโอ้
นี้สนุกมากเลย
ใช่นะครับโอ้ใช่ไหม
ใช่มีต่อ
ต่อได้ด้วยใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ก็แบบ
ใช่แล้วก็เล่นเล่นอะไรกันได้
เนี่ยก็เลย DOMINO ที่เป็นแบบล้มๆเนี่ยเนาะ
ใช่ ใช่
อ่า
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจน้องคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย